ขนมโตเกียวสร้างรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ตำนานความอร่อยกว่า ห้าสิบ ปี ดวงไม่ดีไม่ได้กิน และนี่คือคนหัวรวยครับ จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมครับผมเป็นคน Lopburi แล้วก็ทานขนมโตเกียวเจ้านี้นะครับมาตั้งแต่สมัยมต้นเลยแหละครับผม ยี่สิบ กว่าปีนะครับผมทานเจ้านี้ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากครับซึ่งหน้าตาของขนมโตเกียวเจ้านี้นะครับจะคล้ายๆกับขนมโอปันยากิของญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่ามันจะต่างที่มันเป็นความหอมหวานกำลังดีนะครับแบบฉบับของโบราณนะครับผมโอ้โหรสชาตินี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลยที่สำคัญนี่คุณป้าน่ารักด้วยลูกสาวสวยอีกต่างหากครับคุณผู้ชมครับแหมจะน่ารักขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ ป้าหน่อย ผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี ป้านะฮะ
จ้า
ทานโตเกียวมาตั้งแต่มหนึ่ง ยี่สิบ ปีนะครับผมผมเนี่ยแก่ไปเยอะเลยแต่ป้ายังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ค่ะ โอ้อันนั้นเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ใช่ป้าสวยคนเดียวนะคุณผู้ชมครับลูกสาวป้าก็สวยนะฮะวันนี้ไม่วันนี้ไม่อยู่แล้วคุณป้าครับ
อืม เอาแอบไปแล้วจ้ะ
ครับผมกลัวผมเห็น
จะได้ถ่ายแม่คนเดียว <laughs> ใช่
<laughs> ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสังเกตว่า หมดแล้วขายหมดแล้วแต่จริงๆร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงนะคุณป้านะ
หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าถึง
บ่ายสอง
บ่ายสองซึ่งขนมโตเกียวของเราเนี่ยคุณป้าปกติเนี่ยที่ผมเคยเห็นตามท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นแบบแผ่นแบะๆใช่ไหมแล้วก็มาม้วนคล้ายโรตี
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มันของแม่ของเราหน้าตามันคล้ายกับโอปันยากิของญี่ปุ่นนะฮะ
เราก็ประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะให้มันน่ากินขึ้นให้มัน
ครับ ครับ
ทันสมัยขึ้นอ่ะจ้ะ
อืมตามยุคตามสมัยเปลี่ยนแปลงแล้วเราขายมาแล้วกี่ปีแล้วคุณป้า
ใช่ใช่ ถ้านับอายุที่ได้ขนมมาก็ทั้งหมดห้าสิบปีพอดี
ครับ
จากรุ่นแม่รุ่นแรก
ครับ
แล้วก็รุ่นพี่สาวรุ่นที่สองอันนี้คือรุ่นที่สาม
ครับผม อ๋อนี่คือรุ่นที่สามแล้ว
ใช่
อันนี้ก็คือสังขยาเป็นสังขยาวานิลา
สังขยาก็จะดีมากกว่าอันนี้ก็จะลองใช่
แล้วก็เผือกสองไส้นี้อันไหนขายดีกว่ากันคุณป้า
สังขยาจ้ะ
แล้วสูตรล่ะคุณป้าสูตรนี้เราได้มาจากไหน
สูตรนี่มีผัวเมียเขาเป็นแม่ค้าเร่นะเขามาเขาขายทุกจังหวัดแหละ
ครับ ครับครับ
พอเขามาขายที่จังหวัด Lopburi
อ่า
เขาขายดีมากขายอยู่ตลาดบนเมือง
ครับ
แม่ก็ไปช่วยเขาขายแม่ลูกหลายคนไงเขาก็ตามไปดูที่บ้านว่าที่บ้านจนทำข้าวเหนียวปิ้งขายอย่างเดียว
ครับ
สมัยนั้นขายข้าวเหนียวปิ้งได้วันหนึ่งสี่สิบบาทอะ เขาก็เลยสอนให้ขออย่างเดียวคือว่าอย่าไปสอนต่อใครเพราะว่าเขาไปขายทุกจังหวัดเป็นเวลาห้าสิบปีแล้วที่ไม่เคยเจอเขาอีกเลยคนเดียว
โห ครับ เหมือนเป็นพรหมลิขิตให้เจอกัน
ใช่ใช่แล้วเขาก็ย้ายไปขายทั่วๆไป
เสน่ห์ของขนมของเราคืออะไรคุณป้า
แป้งที่ไม่เหมือนใคร
อืม
นะ หนูไปกินที่อื่นมีแบบนี้แหละใช่ไห
ครับ
มแล้วก็ไส้
ครับ
ไส้คือเราก็พยายามปรับให้มันอร่อยขึ้น ให้มันหวานมันขึ้นอะไรขึ้นเงี้ยเนาะ
อืม ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคุณป้าครับผม เฉลี่ยแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะฮะขายได้ทั้งหมดกี่กล่องครับคุณป้าครับ
ค่ะ ก็ประมาณสองร้อยกล่อง
สองร้อย กล่องครับคุณผู้ชมตกอยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง ห้าพัน บาทแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณป้าจะต้องยืนเทแป้งนะใส่ไส้แล้วก็ตักขึ้นมามาประกบกัน
จ้ะ ใช่
เป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นคุณป้า
ใช่เลยค่ะ
เมื่อยไหมครับผม
แล้วขายดีไม่เมื่อยหนู
ขายทุกวัน สามสิบ วันนะคุณผู้ชมเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับคือจริงๆแล้วเนี่ยขนมโตเกียวเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วนก็คือของแป้งแล้วก็ในส่วนของไส้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
อ่าในส่วนของแป้งเนี่ยมีมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็มีแป้งไข่กะทิน้ำตาลจ้ะ
ครับ ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่
แล้วอย่างตัวไส้ล่ะครับอือฮึ
อย่างเผือกก็จะมีเผือกกะทิ
ครับ
น้ำตาลสามอย่างจ้ะแต่ถ้าสังขยาก็จะมีมีแป้ง
เผือกกะทิน้ำตาล ครับ
มีนม มีไข่มีกะทิ
อืม ครับ อืม
สังขยาจะใส่หลายอย่างมากกว่า
เอ้ยก่อนเทนี้ต้องมีทาไข่แดงด้วยใช่ไหมคุณป้า
อันนี้ทาแล้วเรียบร้อย
ทาแล้วเรียบร้อยอ่าทาไข่แดงเสร็จแล้วก็เทแป้งเราทาไข่แดงก่อนเพื่ออะไรครับ
จ้ะ ให้ผิวมันสวย แล้วก็ขนมหอมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมัน
อือฮึ อืม ครับ
ขนมจะไม่เหม็นน้ำมัน
ให้ดูให้คุณผู้ชมดูสีก่อนก็คือสีออกประมาณเนี้ย
ใช่เนี่ยสีมันจะสวยใช่ไหมขนม
มันจะออกเข้มๆแต่ถ้าเราไม่ทาไข่แดงก็คือสีมันก็จะคือแบบสีเนื้อธรรมดาจืด่ๆอ่าไม่น่าทานไม่น่าทาน
มันก็จะ ดางๆ ขาวๆจะไม่ค่อยสวยใช่ใช่
ครับผมเทแป้งแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก
นี่แหละ นี่แหละ
กี่นาทีฮะ
เราดูจนกว่ามันจะแห้ง
คือใช้ประสบการณ์เลย
กะเวลาไม่ได้ถ้าไฟอ่อนไปขนมก็จะด้านไม่สวย
ครับผม
แต่ถ้าไฟแรงเนี่ยมันก็จะขึ้นสวย แล้วเราก็จะดูเนี่ย อันไหนขอบเหลืองก็จะสุกก่อน มันจะสุกไม่พร้อมกัน นี่ อย่างนี้
ครับ
มันจะ
ปึ๊บ
นี่สวยไหมสีสวยไหมอืม
เราจะดูไงว่ามันสุกแล้วคุณป้าเนี่ยถ้าจะดูเนี่ย
อย่างเงี้ย
อย่างนี้คือสุกแล้ว
อย่างเงี้ยแห้งหมดอย่างเงี้ย
จริงๆอะทานให้มันอร่อยคุณป้าเราควรจะทานตอนที่มันร้อนๆหรือว่าเอาให้มันปล่อยให้มันเย็นแล้ว
มันจะอร่อยคนละแบบกัน
ครับ
ถ้าร้อนๆมันจะกรอบ
อือฮึ
กรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
แต่ส่วนมากคนจะกินเย็นเพราะขนมจะนิ่มลองเลย
นี่อันนี้แบบ ผู้ชมกรอบนอกนุ่มในแบบอุ่นๆนิดๆนะฮะ
เออ
นี่อันนี้คือผมชอบมาก ต้องมาโทรสั่งป้าปุ๊บป้านัดเวลาก็ต้องรีบมาเลยเนี่ยร้อนๆผู้ชมครับ คุณผู้ชม มันร้อนแบบอุ่นๆนะกรอบนอกนุ่มใน แป้งเนี่ยโคตรหอมนะฮะส่วนไส้เนี่ยหวานกลมกล่อมกำลังดีจำเป็นไหมต้องโทรมาจองก่อนหรือว่ามาเจอหน้าร้านเลย
มาโทรมาได้ดีที่สุดจ้ะกันผิดหวัง
ครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาหน้าร้านแล้วจะไม่ได้กิน
ใช่ใช่ใช่
โทรมาก่อนทราบเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีคนมาแบบโทรจองล่วงหน้าวันนี้เอาพรุ่งนี้เพื่อไปขายต่อด้วยจากยี่สิบห้าบาทเป็นสามสิบห้านี่จริงไหมฮะ
จริงค่ะมีมีเขารับหิ้วไปส่งกันถึงบ้านเลยกล่องสองกล่องเขาก็ไปส่งถึงบ้านจ้ะ
ครับ อืม ครับผมไม่เป็นไรนะ
จ้ะ
ถือว่ากระจายกำไรกระจายได้กันไป
ใช่
ขนมโตเกียวที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ครับผมให้อะไรกับคุณป้าบ้างครับ
โอ้ให้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
คือทั้งบ้านเราอะเรามีอาชีพ เดียว
ครับ
รายได้ทางเดียว
ครับ
ส่งลูกเรียนทุกอย่าง
อือฮึ
รายจ่ายทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
ถ้าผมอยากมีชีวิตแบบคุณป้าบ้างเนี่ยผมต้องทำยังไงฮะ
อย่างหนึ่งมันก็คือมันต้องอดทนอะเนาะ
ครับ
บางทีเราก็ต้องใช้เวลาเยอะ
อืม
เยอะเลยกว่าที่มันจะมาดีได้นะทุกอย่างแหละช้ามั่งเร็วมั่งเราก็ต้องรอ
ครับ
บางทีอะไรถ้ามันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม ครับ
ให้เรารีบให้เราร้อนเราอะไรก็ช่างมันก็ยังได้แค่นั้นแต่พอมันถึงเวลาอะไรมันก็จะพอดีของมันไปหมด